สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม ปี 2569 เตี้ยก็ตื่นเช้าตามปกติ เมื่อคืนตอน 5:58 เนี่ยเขาก็จุดพลุกันปุ้งปังปุ้งปัง เตี้ยเขาก็ลุกจากที่นอนมานั่งอยู่ตรงใกล้โต๊ะทำงานหม่ามี หม่ามีก็ลงมา ลูบหัวลูบตัวเขาแล้วก็ จับให้เขานอน ท่ามกลางเสียงปุ้งปังปุ้งปังเขาก็นอนตะแคงลงไป หม่ามีก็อยู่กับเขาสักประมาณ 10 นาที ก็เห็นว่าถึงแม้จะมีเสียงปุ้งปังเขาก็ไม่ ดูกลัวอะไร ก็เหมือนกับ ปีที่ผ่านมา2 ปีพอเรามาอยู่กับเขาเขาก็ไม่กลัวเขาก็นอนได้ หม่ามีก็เห็นว่าสัก เสียงซาลงแล้วการจุดพลุ หม่ามีก็เลยขึ้นนอน วันนี้มาเล่นลานทรายแต่เช้าเลย ขุดไหลลูก นั่ง <laughs> กิ้ง <laughs> กิ้งไปกิ้งมา ดูเขาดูเขา <laughs> ทำไมอ่ะทำไมชอบกิ้งทรายอ่ะหรือมันนุ่มเหรอ ให้กิ้งไป กิ้งเสร็จแล้วก็อะไร พอแล้ว เอาแค่นี้ โอเคครับ ไปกันต่อไหม ไปเล่นกันต่อหมูเปื้อนหมูเปื้อน เตี้ยมาสวัสดีปีใหม่ครับโอ้โหวิ่งตามมอไซค์มาเลย เตี้ยครับพี่เอเรียกลูก ไปสวัสดีปีใหม่ให้ทั่วถึงนู่นไปสวัสดีปีใหม่พี่เอด้วยนู่น
เลยพี่กำลังจะขับรถกลับ
ป้าเสาสวัสดีปีใหม่ครับ
ฝุ่นก็ไปจากไอ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ส้วัสดีปีใหม่แข็งแรงแข็งแรงอายุ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณ
มั่นขวัญยืน
ไปจุดพลุเมื่อคืนนะ
ครับดูหาง
ครับ
ฝุ่นไม่เยอะไม่แปลกเลยพี่
ดูหางดูหาง
เออ
โอ้ยอย่าวิ่งเลยพี่
ให้ป้าเสาหอมป้าเสาหอม
PM 100กว่า
100 กว่าแน่
หน่อย
โอ้โห
สดชื่น
สวัสดีปีใหม่ครับคุณลุงครับให้คุณลุงกอดก่อน
จะไม่เห็นเหรอว่ามันมีฝุ่นทั้งหมดเลย
คุณลุงหมันเกี้ยวคุณลุงหมันเกี้ยว <laughs> ขุดทรายอีกแล้วเขาเป็นอะไรเขาเห็นทรายแล้วเขาก็จะต้องขุดนั่งแล้วเขาก็จะต้องนอน
โอ้ยแข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ลูกเป็นอะไรอะลูก
เอ้า อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ก็ไปนอนทรายตรงลานทรายตรงนู้น
เขากลัวฝุ่นกันไอ้นี่ก็สร้างฝุ่นเดี๋ยวก็ตีเลย เอามัน
<laughs> แล้วนี่ก็มาอีกจุดหนึ่ง อะไรอะลูก
โอ้ย น่ารักว่ะ
น่ารักเลย
เออ
อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมจะต้อง
เหมือน เป็นฟูกนุ่มๆเหมือนเขาอะนะ
โอ้
ไอ้เราก็ไม่น่ะแล้วก็